สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการถักโบด้วยโครเชต์นะคะ โดยวันนี้จะใช้ไหมพรมของ S&C เส้นใหญ่นะคะ ใช้เป็นสีเขียว ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น pattern สำหรับถักโบนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็น pattern ที่ง่ายเหมาะสำหรับผู้ฝึกทำนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราจะใช้ลายอะไรบ้าง ก็จะมีเลื่อนห่วงลายโซ่ แล้วก็ลาย half crochet นะคะ แล้วก็พอ1คอ แล้วก็พอ2คอ นี่ค่ะ โดยที่เราจะเริ่มโซ่ ทั้งหมด 26 โซ่นะคะ โดยวันนี้จะใช้เข็มสีทองเบอร์ 4 โอเค เริ่มต้นก็คือเราจะต้องทำห่วงก่อนนะคะ เอาปลายไหมพรมเนี่ยทับข้างบนแล้วก็ สอดได้เข้ามา สอดไหมพรมเข้ามาให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ ที่เป็นห่วงเลื่อนได้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มป้อนไหมเข้าไปในห่วงเรื่อยๆ นี่ก็คือการ ถัก ลูกโซ่นะคะ เราก็จะถักลูกโซ่ไปจำนวน 26 นะคะ โอเค ทีนี้ฐานเราถัก 26 เราก็จะถักลูกโซ่อีกครั้งหนึ่งบวกกันเป็น 27 หลังจากนั้นเราจะถักเลื่อนห่วงก็คือลายวงกลมทึบนะคะ เลื่อนห่วงก็คือการที่เรา ปักเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมเข้ามาเนี่ย ลอดทีเดียวนะคะ ไปทั้งทุกห่วงค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปเราจะถักรูปตัวทีนะคะ ก็คือ half crochet ก็คือเราจะ พันหนึ่งครั้งแล้วก็ รวบ3ห่วงให้เหลือ1ห่วง อย่างนี้นะคะ ต่อมาก็คือพอ1คอ ก็คือการพัน1ครั้ง ภาษาอังกฤษจะเรียก double crochet ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็น3ห่วง แล้วก็ ปลดได้เป็น2และ2นะคะ ก็คือเราจะค่อยๆรวบได้ รวบไหมพรมทีละ2ทีละ2นะคะจะเหลือห่วงสุดท้าย เราจะถัก2ครั้ง นะ ค่ะ ต่อมา ลายต่อมา มี2ขีด ตัวที2ขีด นี่หมายถึงการพัน2ครั้ง ก็จะต้องพันเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงไว้ที่ฐาน แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา ก็จะเป็นทั้งหมด มีทั้งหมด 4อัน 4ห่วง แล้วก็ลูบทีละ2ค่ะ ทีละ2ทั้งหมด3ครั้ง ปึ๊บ ค่ะก็จะได้เป็นไล่ระดับแบบนี้นะคะเป็นไล่ระดับ ค่ะ สองครั้ง พอสองคออีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะสูงสุด ถ้าเกิดใครจะใหญ่ก็ใหญ่กว่านี้ ก็ต้องเพิ่มจำนวนพันไปค่ะจะเอากี่รอบ อันนี้ก็จะได้ ถึงจุดยอดแล้วทีนี้เราก็จะถักลดระดับลงมานะคะ เราก็ย้อนกลับมาทำพันพอหนึ่งคอก็คือพันหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้งสอดเข็มดึงมาเป็น3ห่วง แล้วก็รวบทีละ2และสุดท้ายก็เหลือ1ห่วงค่ะ2ครั้งนะคะ โอเคทีนี้ สุดท้าย เราก็จะทำเป็นทัวทีก็คือ1/2พอ1คอ นะคะพันหนึ่งครั้งแต่รวบทีเดียว ก็จะได้3แล้วก็รวบ3ให้เหลือ1ห่วง นี่เริ่มมีความโค้งแล้วนะคะทีนี้เราก็จะถักเลื่อนห่วงอีกทั้งหมด8ครั้งค่ะ เลื่อนห่วงก็คือดึงไหมเข้ามาเลยผ่านห่วงแรกนะคะดึงทีเดียวให้ผ่านห่วงแรกเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนหนึ่งครั้งให้ผ่าน ห่วงแรกค่ะ ครบแล้ว ทีนี้เราก็คือทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะทำอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมลายก็คือเหมือนเดิมมันก็จะเป็นสมมาตรนะคะทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะคะเราก็จะทำไปค่ะ ดูอีกรอบนึงนะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจแต่อันนี้จะเร็วนิดหนึ่ง โอเค ก็คอยพยายามดึงแบบให้ชิ้นงานมันดูตึงๆนิดนึง ข้อหนึ่งข้อ พอหนึ่งข้ออีกหนึ่งรอบ และถัก เศษ1/2พอหนึ่งคอ สุดท้ายนะคะเราจะจบที่ปลายมันโดยใช้วิธีการถักแบบเลื่อนห่วงก็คือ รวบทีเดียว ให้เหลือหนึ่งห่วง โอเคทีนี้เราก็จะทำอีกด้านหนึ่งกลับด้านเราก็เริ่มเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนห่วง แล้วก็ถักตามลายนะคะก็คือเราจะต้องฝึก อ่านสัญลักษณ์ค่ะมันก็จะง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็น วิธีการที่เหมาะกับคนที่แบบอยากจะฝึกถักนะ ง่ายๆก็น่ารักด้วย โอเคเราก็เสร็จเราก็จบชิ้นงาน ถักเลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็ถักอีกครั้งหนึ่งถักเหมือนลูกโซ่อีกครั้งสุดท้ายนะคะเพื่อจบงาน ก็ตัดได้เลย โอเคแล้วก็อาจจะถักเสร็จแล้วอาจจะแบบเหมือนตรงกลาง จะถักผิดไปนิดนึง มันก็เลยปูดๆออกมา ไม่เป็นไรค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะมัดมัน นะคะ ทีนี้เราก็จะมาซ่อนปลายไหมพรมของเรา ด้วยการเอาเข็มโครเชต์เนี่ยดึงซ่อนเข้าไป ทำทั้งสองด้านเลยนะคะสองปลาย ถ้าใครมีเข็มเย็บไหมพรมก็ใช้เข็มเย็บไหมพรมเป็นตัวสอดก็ได้ค่ะ ตัดให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีหนังยางรัดผมนะคะ1อัน แล้วเราก็ทำการมัดมันเลยค่ะ มันจะมัดยากนิดนึงถ้าเกิดแบบอยากให้มัดง่ายก็คือเราจะเว้นตรงกลางก็คือถักเลื่อนห่วงเพิ่มเข้าไปแล้วก็เพิ่มฐานโซ่นะคะ เนื่องจากไหมพรมเส้นใหญ่ แล้วก็จัดทรงแล้วก็มัดให้แน่นค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ น่ารักเนอะ น่ารัก ช่วงนี้คนก็ชอบติดโบกันเนาะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ สำหรับแบบคนที่อยากหัดถักโครเชต์อันนี้ก็คือเป็นชิ้นงาน ที่ควรจะถักเป็นชิ้นแรกๆค่ะ นี่ก็ขอบคุณนะคะที่ชมวิดีโอนี้ บายบาย